คนสมัยก่อนพุ่นมักหากินอยู่ตามทง อาศัยพงป่าไม้หนองน้ำพองภูผา อยู่เถียงนาหลังน้อยค่อยเบิ่งน้ำธรรมชาติปราศจากทุกข์ฮ้อนเป็นย้อนบ่อึดกิน อาศัยดินดอนคนมีโพนให้ขุดก้น พวกหมูสัตว์ก็ไปซนโพนนั่นก็สมบูรณ์ มีกินูนมดแดงแมงแข้งอาศัยอยู่จำพวกหนูมีหู้พร้อมกันยังได้แม่นอยู่โพน โพนพื้นดินที่เป็นจอมปลวกขนาดใหญ่เป็นที่อาศัยของสรรพสัตว์หลายชนิด โพนก็มีต้นไม้ที่อาศัยของพวกนก มีสัตว์บกสัตว์น้อยพอได้ให้พักเซา คนก็เอาชื่อต้นไม้ให้เรียกขานเป็นนามซื้อ ถือเป็นการเฮียกเอิ้นว่าโพนนั่นชื่ออีหยัง ผู้ลางคนก็เอิ้นโพนกกโกหรือกกดู ให้ผู้คนได้ฮู้โพนนั่นแม่นเครื่องหมาย คนทั้งหลายก็ได้อาศัยมาจำจื้อ เอาชื่อน้ำต้นไม้มาเอิ้นเป็นชื่อโพน โพนก็มักมีชื่อเรียกขานตามต้นไม้ที่อยู่โพน ถ้าแม่นโพนแป่นเกียงกะปลูกเถียงนาน้อยใส แล้วยังมีฮ่มไม้เอาไว้เป็นฮ่มเงา ยามเฮ็ดนาแล้วเขามักเอาเฟืองมาถาเก็บเหน็บไว้ตามพุ่มไม้เอาไว้ถ้าเลี้ยงควาย มีหลายอย่างประโยชน์ของโพนสารพัด จัดเป็นภูมินิเวศป่าไม้ที่สมบูรณ์ อย่าให้สูญเสียสิ้นแหล่งทำกินคนท้องถิ่น ทรัพย์ในดินถิ่นบ้านนอกอยากขอบอกให้รักษา ให้พากันอนุรักษ์โพนไว้เพื่อเป็นถิ่นอาศัยให้ฮ่มเงา เพื่อหลบแดดก็สิเป็นเรื่องที่ดีมาก ในสมัยซุมื้อนี้บ่มีโพนอยู่ตามทง บ่หลงเหลือต้นไม้เอาไว้เป็นฮ่มเงา โพนก็เลยลาบคาบต้นไม้ก็บ่เหลือ เครืออย่านางก็เบิดเกลี้ยงมีเถียงนาอยู่กลางทง มันก็แปนโล่งโจงลมต้องพองต่อยตี บ่มีโพนต้นไม้กังบังลมยามพายุ บ่ทำนุบำรุงไว้สมัยนี้บ่ค่อยเห็นซุมื้อนี้โพนแทบสิบ่หลงเหลือให้เฮาเห็นแล้วสิเหลือเพียงแต่ตำนานเล่าขานให้กันฟังเท่านั้น ในสมัยก่อนนี้มีโพนกกกระเดา พากันเอามาลวกเพื่อจิ้มกับป่นปู ตกฤดูยามแล้งไข่มดแดงกำลังตง ลงไปทงเก็บผักติวหิวคู่น้ำอยู่เลาะโพนผักกระโดนยอดดัวขัวมดแดงมาตำไซ หัวคิงไข่หั่นพร้อมก็กินเมียงแม่นอยู่เถียง ความพอเพียงพังพร้อมอยู่ตามโพนบ่อึดอยาก มีหมากไม้ธรรมชาติตามโพนนั่นก็พองหลายสันแล้วพี่น้องเฮาเอ่ยลงไปเบิ่งทงเบิ่งนาซุมื้อนี้ยังเหลือโพนบ่ให้เฮาได้เบิ่งอยู่แน่บ่ค่ะไผเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิรู้จักโพนกันดีเนาะค่ะอยู่ตามคันแท่นาหรือว่าอยู่แก่นาพอนึกภาพกันออกอยู่เนาะค่ะคำว่าโพนโพนนี่สิมีลักษณะดินพูนขึ้นมาสูงๆจักหน่อยสิมีโพนใหญ่โพนน้อยกันแล้วแต่นาของแต่ละคนเนาะค่ะนาบางหม่องที่เป็นเดินสิเป็นโพนขึ้นมาจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิปลูกเถียงขึ้นเอาไว้ถ้าเป็นที่พักอาศัยเวลาลงทงลงนาหลบแดดหลบฝนเป็นหม่องเหมาะเด้ค่ะที่เฮาสิปลูกเถียงอยู่หม่องโพนนั้นเป็นเนินสูงแล้วก็มีต้นไม้เป็นฮ่มเงาให้เฮาพร้อมเหมาะแก่การไปปลูกเถียงอยู่หรือว่าไปปลูกผักสวนครัวเนาะค่ะโพนนี่ถือว่าเป็นภูมินิเวศไทบ้านแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของท้องถิ่นโพนนี่เป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ก็ว่าได้ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนนาเป็นแหล่งอาหารจำพวกผักธรรมชาติ เป็นหม่องอยู่อาศัยของพวกนกหนูแมงกีนูนโพนใดมีกกคอกสิมีแมงแคงไปอาศัยอยู่หลายโพนกกกระเดากกโกมดแดงกสิมักไปเฮ็ดหังอยู่โพนต้นหมักท่านต้นหมักคอต้นดอกจานต้นหมักขามต้นหมักท่านต้นหมักสมหม้อหน้าผู้ลังคนก็มีกกต้นตาลพุ่นเด้ค่ะสารพัดต้นไม้ที่เกิดธรรมชาติตามทุ่งตามนาบ้านเฮาเนาะค่ะพวกสัตว์แมลงต่างๆก็สิไปอาศัยอยู่พร้อมโพนนี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้ตามทุ่งนาเป็นแหล่งสะสมไม้เอาไว้เป็นพลังงานนั่นก็คือฟืนที่ชาวนาเฮาถาเอาไว้ถ้าใส่สอยเวลาลงทงลงนาก็ไปหาเก็บฟืนไม้แห้งๆตามรอบโพนนี่ล่ะค่ะโพนนี่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่เฮาสิต้องปลูกเถียงนาเอาไว้ทะลบแดดลบฝนลบพายุแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเฮาพร้อมเป็นหม่องพักพิงที่ลมลื่นเพื่อหลบฮ้อนยามแล้งดีขึ้นอย่างนี้เด้ค่ะลองคิดเบิ่งสภาพโพนตามทุ่งนาของเฮาว่าเป็นจั่งใดแน่ซุมื้อนี้ยังหลงเหลือโพนอยู่เนี่ยบ่หันมีโพนเฮาก็สิมักเห็นต้นไม้นั่นก็ฮู้เลยว่าเป็นที่พักอาศัยของสัตว์แมลงต่างๆเป็นแหล่งอาหารไปในโตพร้อมก็ลองพากันคิดเบิ่งเนาะค่ะตามโพนอยู่นาของเฮาเนี่ยมักสิมีต้นไม้อีหยังเกิดขึ้นลางคนก็ว่ามีต้นหมากท่านต้นหมากคอต้นโกต้นคอยต้นหมากตูมต้นสะเดาต้นหมากขามต้นหมากเกลือ ลางโพนก็มีต้นผักเกษตรต้นหมากพีพวนแถมต้นหมากเล็บแมวมีเป็นพุ่มน้ำว่าซั่นเพิ่นว่าสารพัดต้นไม้เนาะค่ะแล้วแต่พื้นที่นาผู้ใดว่าสิมีโพนมีต้นอีหยังแน่แต่ว่าซุมื้อนี้โพนอาจสิเหลือน้อยแล้วนาลางคนก็เอาแมคโครจกดันสะลงหุ่นในค่ะโพนนั้น เลยบ่หลงเหลือโพนเอาไว้ให้เฮาเห็นอีกแล้วหันเฮามานึกถึงความสำคัญของดินโพนแล้วเฮาสิเห็นได้ว่าดินโพนนี่สิมีแร่ธาตุอาหารต่างๆเป็นธาตุอาหารที่มีความจำเป็นแก่ข้าวในนาเพราะว่าโพนนั้นมักสิมีปวกปวกนั้นก็เอาไว้ทยอยสลายสารอินทรีย์ที่มีอยู่รอตามโพนและก็ตามแปลงนาเขาโพนนั้นนอกจากจะเป็นพื้นที่ที่ให้ความร่มรื่นแล้วยังถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวให้แก่ทุ่งนาของเฮาอีกพร้อมและโพนนี่ก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่ออีกนำบ่ว่าสิเป็นเรื่องลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าชาวนาของเฮามักสิมีความเชื่อว่าอยู่ตามหัวไฮ่ไปนาหรือว่าตามโพนก็สิมีเจ้าที่เจ้าฐานหรือผีตาแหกเป็นเทวาอารักษ์เอาไว้ทะเบิงแย่งทุ่งนาให้เฮานี่ก็เป็นความเชื่อของชาวนาที่เฮาเชื่อกันมาจังซั่นเรื่องของโพนก็ให้ข้อคิดเฮาได้คือกันก็คือว่าถ้าพวกเฮาซอยกันอนุรักษ์พื้นที่โพนเอาไว้ก็สิเป็นการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศอีกทางนึงถ้าเฮามีพื้นที่โพนก็สิเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติบ่ว่าคนและสัตว์เนาะค่ะก็หากินตามโพนอยู่คือกันเว้าถึงความสำคัญและคุณค่าของโพนนี่มีหลายกว่าเฮาสิคิดเด้ค่ะ และเฮาสิมักเอิ้นชื่อโพนแต่ละโพนนี่ตามต้นไม้ที่เกิดอยู่อย่างเช่นโพนกกโกกกสะเดาหรือว่ากกสมหม้อเป็นต้นเนาะค่ะอันนี้ก็ขอฝากกันเอาไว้เนาะค่ะเวลาเฮาอยากปรับธงปรับนาก็จงโพนเอาไว้แน่จงเอาไว้พอได้หลบแดดหลบฝนกันเนาะค่ะถ้าเฮาบ่มีโพนคือแต่เก่าแล้วอยากจะสร้างโพนขึ้นมาใหม่ก็บ่คือโพนแต่เก่าเด้ค่ะสิขนดินมาก่อให้เป็นโพนก็บ่คือดินตามธรรมชาติที่เป็นโพนเก่าเด้ค่ะเพราะดินโพนสมัยก่อนสิเป็นดินที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่ถูกย่อยสลายมาหลายพันปีหลายหมื่นปีพุ่นเด้ค่ะความอุดมสมบูรณ์ก็สิบ่เท่าดินโพนสมัยก่อนฉะนั้นโพนนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อสรรพสิ่งแล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำเวลาเฮาจากบ้านไปทำงานต่างถิ่นก็ยังพอได้คิดฮอดโพนอยู่ทุ่งนาของเฮาอยู่เด้ค่ะ เวลาทำงานมาเมื่อยๆหรือว่ามีเวลาคิดฮอดบ้านเฮาก็พอได้คิดถึงผู้คนที่เฮาฮักหรือว่าทุ่งนาที่เฮาเคยพักอาศัย แม่นแท้ไปนั่งเซาเมื่อยเซาห่มตามโพนเนาะค่ะ ความทรงจำเหล่านี้เวลาเฮาคิดพ้อมายามใดเฮาก็สิมีความรู้สึกฮักท้องถิ่นฮักบ้านเกิดของเฮาเอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนกับคำว่าโพนภูมินิเวศไทบ้านที่เฮาควรสิอนุรักษ์เอาไว้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวให้แก่ทุ่งนาของเฮาคือเก่าเฮาสิได้มีหม่องอยู่หม่องเซาเวลาเฮาลงทุ่งลงนากันเนาะค่ะ เป็นสวรรค์บนดินของชาวไร่ชาวนาหรือว่าคนที่ฮักธรรมชาติ ให้อยู่กับพวกเฮาให้โดนที่สุดเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เอาไว้เท่านี้ซะก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ